สัปดาห์นี้เติมพลังชาร์จความสุขช่ำๆกับดอกไม้สวยๆหลากสายพันธุ์ แล้วก็ไปอิ่มกับบุฟเฟ่ลำไยตัดสดๆจากต้น ความน่ารักของสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย น้องห่านน้องแพะน้องเต่ากระต่ายนกแก้ว แล้วก็แม่ไก่อารมณ์ดี ทั้งหมดนี้ ไม่ต้องไปภาคเหนือนะ เพราะว่าไปใกล้ๆแค่กาญจนบุรีค่ะ เมเปิลการ์เด้นเช็คอินปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
ตอนนี้เรามาถึงที่จังหวัด กาญจนบุรีแล้ว ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะมีที่แบบนี้ด้วยหรอที่จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพแล้วทำได้ขนาด
วันนี้เรามาถึงเมเปิลการ์เด้นสวนเมเปิลเกือบ <laughs> สิบเอ็ดโมง ถ้ามาเช้ากว่านี้จะดีมากเลยนะ เพราะว่า ดูแดดซะก่อน ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราเลย แต่ไม่น่าเชื่อ เดินเข้ามาในสวนอุ้ย เย็นเฉยเลยแฮะ บรรยากาศดีสุดๆ ร่มรื่น สดชื่น โอ้ นี่ข้างทางลำไยดกมาก ทางเดินสบายๆแบบนี้เดินไปได้ถึงสวนดอกไม้ข้างหลังเลย ระหว่างทาง แวะทักทาย น้องห่าน น้องแพะ น้องกระต่ายกันก่อนได้เลยจ้า
ใครพาลูกมาก็ทำแบบนี้ได้ น่ารัก ไม่ต้องเดินเลย น่ารักจัง
ลูกๆเราก็อยู่บ้านไป ส่วนตัวเราหนีมาเที่ยวสบายใจเฉิบ <laughs> จุดแรก แวะทักน้องห่านคอยาวตัวขาวจั๊วกันก่อน น่ารักเนาะ คิดถึงพี่ขมิ้นเลยอ่ะ จำได้ไหม
เฮ้ย เราจะมาที่นี่เราต้องไปตามเสียงเรียก บ้านแพะ เอาไป เข้ามายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เราก็ได้ยินเสียงเรียก แม่ แม่ อย่างเงี้ย ก็เลยต้องเดินเข้ามาดู นี่นี่คนนี้เขาเรียกเราเนี่ย ไหน เนี่ยเรียก ตอนแรกเราดูอ่ะใน ติ๊กต็อก เราก็นึกว่าสวนเนี้ยอยู่เหนือ มีลำยงลำไยไม่ใช่อยู่กาญจนบุรี ที่เราจำได้ก็เพราะว่า เนี่ยที่เนี่ยเขามีไอ้เนี่ยบันไดแพะ ก็คือแพะก็จะเดินจากตรงนี้ ขึ้นไปเที่ยวอยู่บนยอดลำไย ทั่วสวนเลย ก็คือเป็นสวนที่สร้างมาให้ใคร สร้างมาให้ใคร สร้างมาให้แพะ
แพะที่นี่น่าจะแข็งแรง เดินเก่ง เดินเที่ยวทั่วสวน แต่ว่าเสียดายนะวันนี้ เห็นไหมข้างบนน่ะมีสะพานด้วยนะ สะพานนี้ไม่ใช่คนเดินนะจ๊ะ สำหรับแพะเดิน แล้วก็ที่บอกว่าเสียดายก็คือ ไม่ได้เห็นน้องแพะขึ้นไปเดินบนสะพาน เพราะว่าน้องหิวอ่ะ น้องเลยต้องมาอยู่ข้างล่างนี้ก่อนไง
อ่ะเดี๋ยวเราไปหยอดเหรียญกัน ได้แล้ว มาไหม มาไหม มีแพะหรือหมา มันรู้อ่ะ มา อ่างั้นรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะ
กลัวน้องแพะจะอิ่มเกินไปก็เลยต้องแบ่งให้กินแบบเท่าเท่ากัน
เราก็ไปตรงนี้ต่อ เฮ้ยปลาคาร์ฟสวยมาก สวยจริงอะไรจริง น้ำใสปุยปุย เฮ้ยสวยอ่ะ เหมือนภาพวาดเลย เอ้ามันไม่ได้มีแค่ ปลาคาร์ฟนี่ ดูน้องแบบหน้าตาดีเนาะ น้องแบบหน้าตาแบบสดมาก ไม่มีแบบเลอะเทอะเปรอะเปื้อนใดๆ มอมแมมอะไรเงี้ยไม่มี นี่คือโพรงที่ไก่มาเดิน นู่นยาวไปเลย ป้านกแก้วซันคอนัว แก้ว แก้วจ๋า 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 แก้ว
ส่วนบ้านใกล้ๆนี่เลยบ้านของ น้องต่ายและน้องเต่าเฮ้ยมาอยู่ด้วยกันด้วยนะสำหรับบ้านนี้กระต่ายชอบนอนมีลุกมาเล่นอยู่บ้างแต่ว่าที่ชอบเดินกลับเป็นพี่เต่าแฮะเนี่ยเดินหาเราตลอดเลยโอ้โห เดินเก่งเดินเก่งแบบนี้เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมนิทานอีสปเขาถึงให้เต่าชนะกระต่าย
เห็นไหม เห็นลำไยไหม ลำไยที่ไม่ใช่ลำคาญ
จุดนี้ทุกคนก็น่าจะฟินนี่ เพราะว่าได้กินลำไยแบบบุฟเฟ่ต์อยากกินเยอะแค่ไหนหยิบมาเลยจ้า แต่มีข้อแม้ว่าต้องนั่งทานในบริเวณที่จัดให้ ซึ่งเราว่าเขาก็จัดได้สะดวกสบายมากทีเดียวเลย
เราไปบุฟเฟ่สวนลำไยกันดีกว่า เราก็มาถึงจุดนี้ละ กาญจนบุรีมีสวนลำไย นี่ก็คือหยิบได้เลยใช่ปะจ๊ะ ก็เอาแค่พอกิน
ไม่ได้อยากเลย
ไม่ได้อยากอะไร
ไม่ได้อยาก
เอากี่อัน
ไม่เยอะหาก่อน แค่เอาไปชิมใช่ป่ะปอน เอาชิมหรือเอาแค่
เราเอาแค่นี้พอ สุขแบบไทยใจพอเพียง
โอ้ย น้องๆก็กินลำไยอิ่มกันจุกๆกันไปเลย ไม่น่าเชื่อนะว่าลำไยเนี้ยปลูกที่กาญจนบุรี ไม่ใช่ลำไยจากภาคเหนือ แล้วลูกเขาเนี่ยหรือว่ารสชาติหรือความฉ่ำอ่ะ เป็นเพราะว่ามันตัดสดๆจากต้นใช่ไหม มันถึงอร่อยได้มากขนาดนี้ บอกเลยว่าลำไยกาญไม่ผิดหวังจ้าในที่สุดเราก็เดินมาถึงด้านหลังของ เมเปิ้ลการ์เด้น ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นขุมทรัพย์ความสวยงามซ่อนเอาไว้ได้ขนาดนี้ เตะตามากๆก็คือน้องกระต่าย น่ารักมากเลย เราว่านะที่เนี่ยจัดความสวยงามได้แบบลงตัวสุดๆ ไปแอบถามมาว่าเจ้าของสวนคือใคร ก็คือรู้ได้ว่าเป็นร้านขายดอกไม้ แล้วก็เป็นนักจัดสวนด้วย มีหน้าล่ะ น้องกระต่ายถึงน่ารัก แล้วก็มุมต่างๆที่ใช้ถ่ายรูปเนี่ย ถึงได้สวย สวยแบบสวยจริงอะ สวยตั้งใจทำอะ ไม่ได้สวยมาเพื่อตกแต่งประดับประดาเฉยๆ เรียกว่ามีฝีมือได้เลยแหละ
ก็เดินทางมาถึงสวนดอกไม้สวยๆที่เราจะมาเที่ยวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แค่กี่โมง บ่ายสามยี่สิบเท่านั้นเองค่ะ ก็ดูแดดค่ะ ไม่จัดเลยค่ะ กระต่ายคือแรงบันดาลใจให้เราเดินออกไป
เดินแวะแปลงไหนดอกไม้ยิ้มสู้ทุกต้นทุกดอก เห็นแล้วสดชื่น ท้าแสงแดดกันสุดๆ บางสายพันธุ์อาจจะไม่ค่อยเคยเห็นนะ แล้วก็ไม่รู้จักชื่อด้วย ก็ถือว่าถ้าเด็กๆมาก็ได้ศึกษาธรรมชาติไปได้ด้วย ที่รู้ๆก็คือบริเวณนี้สวยมาก ถ้าใครชอบถ่ายรูป รับรองว่าไม่ผิดหวัง ร้อยแอคไม่เกินจริงจ้า วันหยุดนี้จะตามรอยสุขแบบไทยใจพอเพียงไปเก็บความสุข ความสดชื่น แท็กทีมทุกคนที่รู้ใจไปชมความสวยงามของดอกไม้ หรือว่าไปดูความน่ารักของแก๊งสัตว์ตัวน้อย อิ่มท้องกับความหวานสดของลำไยที่กาญจนบุรีก็ได้นะคะ สำหรับที่ เมเปิ้ลการ์เด้น นะคะ เปิดให้ชมปีละหนึ่งครั้ง ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสองกุมภาพันธ์เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นหนาวๆแบบนี้ ถ้าได้ไปไปเช้าหน่อยนะ หรือไม่ก็ไปเย็นเลยก็ได้ จะฟินมากๆจ้า เจ็ดโมงก็ไปได้แล้ว สวนปิดเร็วหน่อย หกโมงเย็น ความสุขง่ายๆ ตัวอย่างใกล้ๆ กาญจนบุรี ใครที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวใกล้ๆ เป็นอีกจุดหนึ่งที่แนะนำอาจจะไม่ต้องไกลถึงภาคเหนือก็ได้นะก็มีความสุขได้แล้ว สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้ พักกันสักครู่